ด้วยวางภาระเพราะทรัพย์สมบัติทั้งสองด้านทั้งชั่วทั้งดีมีการสูญหายไม่เที่ยงนั่นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หาความเที่ยงไม่ได้ไปยึดก็เป็นทุกข์เพราะ ทรัพย์สมบัติทั้งสองด้านไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สมบัติเป็นของเราแท้ก็คืออริยทรัพย์อริยสมบัติ นี่แหละพุทธเจ้าเนี่ยและพระสงฆ์สาวกจึงทิ้งทรัพย์สมบัติทางโลกเข้าสู่ทรัพย์สมบัติทางธรรม มหัศจรรย์มากนะลูกนะ นี่ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นในภาคปฏิบัตินี่เราก็ไม่เข้าใจ ว่าการปฏิบัติมันเป็นไปยังไงใช่ไหมล่ะ ก็นึกว่าผู้ที่เก่งกาจทั้งโลก ศึกษาความรู้มากในพระไตรปิฎกจำได้แม่นสัญญาจำได้หมายรู้ เลิศประเสริฐเรียนจบหมด ทั้งพระไตรปิฎก ทั้ง ที่เป็นบาลีทั้งที่เขียนมาแปลเป็นไทย พระไตรปิฎกบาลีด้วยพระไตรปิฎกที่แปลมาเป็นไทยด้วยอรรถกถาด้วยธรรมบรรยายด้วย พร้อมไปหมดด้วยความทรงจำ เราก็นึกว่าเลิศนึกว่าประเสริฐ พระไตรปิฎกตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่แต่ที่ไหนได้ ตู้มหากิเลสเคลื่อนที่ ยิ่งจำมาก ยิ่งยึดมากเหมือนกับผู้ที่มีทรัพย์ทางโลกเลย เหมือนกับมหาเศรษฐี ที่ตายเมื่อวานนี้เนี่ย มีทรัพย์มากก็ยึดทรัพย์ของตัวเองทางโลกยึดอยู่อย่างนั้นไม่อยากให้ทรัพย์สมบัติสูญหาย หาเพิ่มใหม่ไว้อย่างนั้น ฝากไว้ในธนาคารอย่างนั้นหาเพิ่มใหม่กลัวจะไม่ได้กลัวว่ามันจะบิน กลัวว่ามันจะอันตรธานกลัวว่าจะหาย เหมือนกันผู้ที่มีทรัพย์สมบัติที่ร่ำเรียนจบพระไตรปิฎก นี่แยกกันระหว่างทางโลกและทางธรรมทางธรรมแม้นเรียนอยู่ จบพระไตรปิฎกก็ถือว่าเป็นทางโลก ไม่ใช่ทางธรรมเทที่พุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเรียนจบ ต้องมีผู้พิพากษาถ้าไม่มีผู้พิพากษาผู้นั้น ก็ต้องตกระกำลำบาก เพราะผู้พิพากษาผู้นี้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีเที่ยงธรรมที่สุด ไม่เอ็นซ้ายไม่เอ็นขวา ถ้าผู้พิพากษานั้นมีปัญญา แต่ถ้าผู้พิพากษายังไม่มีปัญญาก็ต้องมีซ้ายมีขวามีทั้งดีทั้งชั่ว คู่กันไปคู่กันไปเมื่อผู้พิพากษาเรียนจบเป็นผู้เที่ยงธรรมแล้วเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีเมื่อไหร่ก็ทิ้งทวน ไม่ตัดสินปัญหาเลย ดีก็ไม่ตัดสินปัญหา ชั่วก็ไม่ตัดสินปัญหาเอาตรงนี้เอาตรงทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์อริยทรัพย์สมบัติอริยสมบัติทรัพย์ตัวนี้ ไม่มีคำว่าสูญหาย นี่ ถ้าใจมันเกิดปัญญามันเป็นอย่างนี้ ถ้าใจมันไม่เกิดปัญญามันก็เหมือนกับทางโลกเห็นทางโลกดิ้นรนขวนขวายทางโลกอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไป ไม่มีวันที่จะจบสิ้นตายฟรี ไม่ได้อะไรไปเลย ผู้ไม่มีปัญญาเนี่ยก็จะยึดมั่นถือมั่นในทางโลก พระเถรเนจีบาสุกาเรียนพระไตรปิฎกจบลงก็ยึดมั่นถือมั่นเหมือนกับเศรษฐียึดทรัพย์สมบัติทางโลกไม่ได้แตกต่างกัน แต่ทรัพย์สมบัติภายใน นี่เรียนภายในเห็นทรัพย์สมบัติภายในตัวนี้ไม่ได้ยึดไม่ได้ถือในประการทั้งปวง เรียนภายใน ไม่ได้เรียนภายนอกเรียนภายในทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นก็ทรัพย์สมบัติภายใน พระไตรปิฎกก็พระไตรปิฎกในไม่ใช่พระไตรปิฎกนอกเกิดขึ้นแล้วเบื่อก็เบื่อภายในไม่ได้เบื่อภายนอกตามตำรา เบื่อตามตำรานี่ภายในมันไม่เบื่อดิใจไม่ได้เบื่อเบื่อแต่ภายนอก เบื่อเบื่อนายเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่อยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดมันก็อยู่ในตัวหนังสือโน่น มันเป็นทรัพย์สมบัติภายนอก แต่ถ้ามันเบื่อหน่ายภายในมันดี มันเบื่อหน่ายแล้วไม่กลับมาเกิดอีกมันก็เบื่อหน่ายจริงไม่กลับมาเกิดอีกจริง ชาติสุดท้ายก็ชาติสุดท้ายภายนอกมันอยู่ในตำราโน่น ที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้นะ อ้าวแต่ทรัพย์สมบัติภายในมันไม่เกิดนี่ มันจะเป็นยังไงล่ะมันก็ยึดในตำราว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนั่นทรัพย์สมบัติภายนอกก็ชาติสุดท้ายชาติสุดท้ายอยู่ในหนังสือนู่นแต่ว่าตัวเอง ถ้าว่าชาติสุดท้ายคงจะเป็นมนุษย์ชาติสุดท้าย นอกนั้นก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานสารพัดที่จะเป็น มันคงจะเป็นอย่างนั้นชาติสุดท้าย แต่ว่าชาติสุดท้ายที่มันเกิดภายในที่ ทรัพย์ตัวนี้มันเกิดแล้ว มันเห็นแล้วมันรู้แล้วมันแจ้งแล้ว มันไม่ได้สนใจใยดีกับใครอีกแล้วนะ มันไม่เอาจริงนะ มันชาติสุดท้ายของมันจริง นั่นไม่ได้เกี่ยวกับตัวหนังสือเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วภายในถ้าว่าชาติสุดท้ายก็ใจตัวนั้นเป็นชาติสุดท้าย ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นในการเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่น นี่คือภาคปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ต้องเอาภาคทางนอกทางโลกียะเข้ามา มันพิจารณาไปต้องมันเองมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะไปยึดตำรามันเห็นอะไรขึ้นมาปั๊บมันก็ยึดปั๊บ แล้วก็น้อมเข้าสู่ที่ใจ มันเป็นของมันอยู่แบบนั้น นั่นก็เรียกว่าผู้ฉลาดและแหลม ทรัพย์สมบัติภายนอก ดิ้นรนขวนขวายขนาดไหนมันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ เมีย ถ้าเขาไม่ตายก่อนเราก็ตายจากไป บางทีก็ผัวตายก่อนบางทีก็เมียตายก่อนเอ้า ไหนล่ะ สิ่งที่ว่า รักว่าหวงสิ่งที่ว่าได้มาแล้วทำไมต้องสูญเสีย ถูกไหม ก็ไม่ต้องพูดถึงความทุกข์ทรมานจะขนาดไหน สูญเสียลูกสูญเสียผัวสูญเสียเมียสูญเสียทรัพย์สิน มีใครเริ่มไม่ทุกข์ แม้แต่พระพุทธเจ้าก่อนที่ตรัสรู้เป็นโพธิญาณพระองค์ต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนทุกข์ไหมล่ะ ก็แสดงว่าทุกข์ที่สุดจนประมาณไม่ได้ ก็สลบนี้ฟื้นไหมล่ะไม่ฟื้นก็คือตาย ทุกข์ขนาดไหนทุกข์ต้องสลบสลาย เลยพวกเรานี่เคยสลบสลายด้วยความทุกข์ทรมานในการพลัดพรากขนาดพระองค์ไหม ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มีความรู้สึกว่าเสียใจร้องไห้คร่ำครวญ แค่นั้น แล้วก็ยุติ ไม่มี ที่ว่าที่จะหนักสักกันเหมือนพระพุทธเจ้าผู้ที่ทุกข์มาก ผู้นั้นเห็นทุกข์ผู้นั้นก็เห็นธรรม ผู้ที่ไม่ทุกข์ผู้นั้นไม่เห็นทุกข์ผู้นั้นก็ไม่เห็นธรรม ไหนบอกว่าปฏิบัติธรรมง่ายเป็นไปไม่ได้ เพราะธรรมะเกิดจากทุกข์ตัวนั้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่น ถ้าจะพูดถึง ถ้าทุกข์ไม่เกิดแล้วพวกเธอจะเข้าใจธรรมะได้ยังไง สังเกตเห็นผู้ที่เข้าวัดฟังธรรมส่วนมากเป็นคนทุกข์ ทุกข์ใจตัวนั้นแหละ เมื่อมันสมหวังอยู่ ส่วนมากจะไม่เข้าวัดฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อพลาดหวังไม่สมหวัง จึงหาทางออก ถ้าพูดถึงว่าศาสนาเป็นร่มโพล่มไทรอ๋อก็ถูกตอนนี้นะ มีใบที่หนาดก เป็นร่มโพล่มไทรให้กับสัตว์โลกเวลาทุกข์ ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากก็มาพักพิงอาศัยหลบ เวลาเย็นสบายแล้วสบายใจแล้วก็ออกไป ใช้ได้ไหม ใช้ได้แต่ก็ไม่ดี ถ้าจะดีเมื่อมาอยู่ที่ร่มโพล่มไทร ใจเบิกบานใจชุ่มเย็นแล้วสมควรที่จะพินิจพิจารณาไตร่ตรองถึงต้นโพต้นไทร ว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณมากเหมือนพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ยืนไม่กระพริบตาดูต้นโพต้นนั้น ที่พระองค์ตรัสรู้และลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของต้นศรีมหาโพธิ์นั่น เรามันไม่ลึกถึงที่ใช่ไหมล่ะพอหลบเข้ามาปั๊บมาพักพิงอาศัย พอมีเรี่ยวมีแรงขึ้นเหมือนปลากระดีได้น้ำก็ทิ้งต้นโพ หาอยู่หากินตั้งโลกต่อไปลืม ได้ดีไปดีแล้วก็ลืมต้นโพนั่น ผู้นี้ไม่ใช่ผู้มีบุญมาเกิด ผู้นี้ เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ ผู้นี้ ถ้าจะพูดถึงไม่ใช่บุคคลที่พระพุทธเจ้า ที่จะโปรดเอา ถือว่าเป็นพวกปัทภปรมะ ไม่ได้ลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของต้นศรีมหาโพธิ์ของต้นโพธิ์ต้นไทรนี่เลย ไม่โปรดเอาดีกว่าไม่โปรดเอาพระเทวทัต ไม่โปรดเอา พวกสุนัขตะไม่โปรดเอา ทิ้งใครจะลาจิกาก็ลาไปเพราะพวกนี้ถือว่า เป็นพวกปัทภปรมะ ไม่รู้อุปการะคุณของต้นโพเลย เราคงไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะนี่พอพูดถึง ผู้พิพากษาใจ ถ้าว่าใจเป็นผู้พิพากษาไม่ใช่ ผู้พิพากษาใจ ถ้าไม่มีผู้พิพากษาใจก็จะยึด ระหว่างชั่วและดี ผู้พิพากษาผู้นี้เหนือใจ ถ้าว่าใจที่เหนือใจก็ถูก แต่จะพูดว่าใจที่เหนือใจมันก็ฟังยากใช่ไหมล่ะผู้พิพากษาใจก็คือต้องมีผู้พิพากษาที่เหนือใจอยู่ แต่ว่าใจเหนือใจมันก็ฟังยากอีก ผู้พิพากษาไม่ให้ใจมันยึดชั่วและยึดดี ต้องมีผู้พิพากษาผู้พิพากษาผู้นี้ต้องเป็นผู้ที่เที่ยงธรรมที่สุดเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาความพอดี รู้ว่าทรัพย์ทางโลกเอาไปไม่ได้ ทรัพย์ทางธรรมเท่านั้นที่จะเอาไปได้ที่เป็นอริยทรัพย์ ทรัพย์ทางโลกขวัญขวายขนาดไหนก็ไม่สามารถเอาไปได้ นี่แหละผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีมามากจึงมีปัญญาภายในถึงใจถึงใจตัวนั้น